เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ กาแฟวีวี่กาแฟลุงพลนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องราวดราม่าของป้าถอนป้าจำลองมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ จากเมื่อล่าสุดมีประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลมากมายนะครับว่าสองป้าเนี่ยเริ่มไม่ถูกกันแล้วนะครับ สืบเนื่องจากเหตุอะไรนะครับ วันนี้ลุงภูจะมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน ซึ่งล่าสุดนะครับ ป้าถอนเนี่ยได้ย้ายร้านของตัวเองนะครับ ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านลุงพล และได้ขายข้าวจี่นะครับ แล้วมีคำถามนะครับว่าอ้าวป้าถอนไม่ขายส้มตำแล้วหรือ ซึ่งป้าถอนเองนะครับ ก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าที่ต้องย้ายมาขายฝั่งตรงข้าม เพราะอะไรมีปัญหาอะไรกับป้าจำลองจริงหรือเปล่านะครับ ป้าถอนก็ได้บอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เพราะการย่างข้าวจี่เนี่ยมันมีควันและฝุ่นกระจายนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าบ้านและไปรบกวนร้านค้าอื่นๆ และข้างๆเนี่ยก็เป็นร้านเสื้อผ้าของน้องสาวป้าถอนด้วย กลัวกลิ่นจะไปติดเสื้อผ้า ซึ่งก็สรุปได้นะครับว่าทั้งสองป้านะครับ ทั้งป้าถอนและป้าจำลองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ ยังรักกันเหมือนเดิม และป้าถอนก็ยังได้บอกว่าป้าจำลองเนี่ยเปรียบเสมือนแม่คนที่สองเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่กันมา ดีกับป้าถอนที่สุด ดีทุกอย่างเลยนะครับ และก็ยังเคารพป้าจำลองเนี่ยเหมือนเป็นแม่คนที่สอง ฉะนั้นเนี่ย FC ก็สบายใจได้นะครับ ว่าทั้งสองคนเนี่ยยังรักกันดีอยู่ และป้าถอนก็ฝากบอก FC นะครับว่าป้าถอนป้าจำลองเนี่ยรับงานลำแก้บนนะครับ ถ้าใครสนใจป้าถอนป้าจำลองลำแก้บนก็มีเบอร์ติดต่อให้นะครับ ที่เบอร์ 0800055492 นะครับ ยังไงก็รักและเอ็นดูสองป้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์ติชมอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับ ที่ช่อง Food Day Channel นะครับ ตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับ มีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบให้นะครับ ก็เป็นการที่ที่ลุงพลป้าแตนมาหลับนะครับ และก้าวหน้าเหมือนเดิมนะครับ เรื่องนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสื้อผ้าคนละตัวนะครับ